สวัสดีครับ เพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาคุยเรื่องระบบเทรด ตัวนี้เป็นระบบเทรดของทองคำนะครับ GOLD Gold ทองคำนะครับ วันนี้เนี่ยเป็น indicator ที่ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามี indicator ประมาณ 2-3 ตัว ตัวนี้เส้นสีเขียวเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือตัว THV 4 Coral นะครับ ที่ผมเคยพูดหลาย ๆ คลิปเนี่ยตัวนี้ใช้ดีนะครับ THV 4 Coral คือไม่ repaint เทรดง่าย แดง sell เขียว buy แค่นั้นเองนะครับ indicator ตัวที่ 2 ตัวนี้เส้นสีฟ้า ก็คือเส้น exponential moving average ก็คือค่า MA เส้น MA 50 นั่นเองนะครับและด้านล่างนะครับ สีเหลืองเป็น RSI RSI ปกติแล้วนี่แหละนะครับ ตัวนี้ค่า 14 นะครับ RSI ค่า 14 ส่วน 2 เส้นนี้เป็น moving average เป็นค่า EMA ค่าไหนครับ เส้นแรกค่า 10 เส้นที่ 2 ค่า 21 ใช้ 2 ค่านี้นะครับ สรุป indicator ที่ใช้วันนี้คือ moving average ค่า 50 THV4 Coral RSI 14 แล้วก็ moving average 2 เส้นตัวนี้นะครับ ก็คือค่า 10 กับ 21 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวนี้สำหรับ MT4 นะครับ MT4 นะครับสำหรับเทรดทอง เดี๋ยว MT5 ค่อยรอกันนะครับ อันนี้ MT4 เดี๋ยวไปดูประกอบ indicator กันทำยังไงนะครับ มาดูการประกอบ indicator นะครับ ก่อนอื่นขอเลือกคู่เงินก่อนนะครับ ขออภัยนะครับ เลือกคู่เงินเนี่ยดูตัวนี้นะครับ เป็นทอง XAU USD นะครับ ทองก็คือตัวนี้ เราก็ปรับแต่งให้มันสวยงามนะครับเนี่ยปรับแต่งเนี่ยผมสอนเรื่องการปรับแต่งไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะเลยไม่ได้พูดซ้ำนะครับ ขยายนิดนึงเพื่อให้เห็น ทีนี้พอได้คู่ทองคำแล้ว ใส่ indicator ตรง navigator นะครับ ตัวแรกก็คือ trend ตรงนี้นะครับ moving average ค่าแรกที่ใช้ค่า MA 50 period เป็น 50 MA method เป็น exponential apply to เป็น close สีเนี่ยผมขอใช้สีฟ้าแล้วกัน ขนาดประมาณ 3 นะครับ แล้วกดโอเคได้เส้นแรกแล้วเนาะนะครับ เส้นแรกได้แล้ว เส้นที่ 2 ก็คือตัว THV4 Coral นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ เนี่ย ตัวนี้ เดี๋ยวผมมีให้โหลดด้านล่างคลิปนี้นะครับ ดับเบิลคลิกไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร แล้วกดโอเคถ้าเส้นมันเล็กนะครับ ถ้าเส้นมันเล็กเราก็สามารถปรับได้นะครับ ดับเบิลคลิก เส้นเป็นขนาดสัก 3 แล้วกันเนาะนะครับ ประมาณสัก 3 ประมาณนี้นะครับ กดโอเคเราจะได้ขนาดเส้นใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเส้น THV4 Coral ตัวนี้เนี่ยได้ระบบด้านบนแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยขอลบออกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะ จำกันไม่ได้ ด้านล่างเนี่ย นะครับ เราจะ indicator แรกคืออยู่ในโหมด oscillator ก็คือ RSI Relative Strength Index กด double click RSI เนี่ยใช้ค่า 14 period เป็น 14 นะครับ apply to เป็นโค้ดสีผมใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ เส้นประมาณเส้น 2 level เนี่ยผมจะตัดให้เหลือเฉพาะ level 50 level เดียวนะครับ RSI เนาะ level 50 กดโอเค อ่ะ เราได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะลง moving average อยู่ในโหมดเทรนนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ลากลงมา ปล่อย moving average ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ค่าอะไรครับ ค่า 10 นะครับ ค่า 10 เส้นสีขาว Element method เป็น exponential apply to จาก close เป็น first indicator data แล้วกดโอเค อ่ะ เราได้แล้วนะครับ เส้นที่ 2 moving average เหมือนกัน คลิกซ้ายค้างไว้ลากลงมา ปล่อยนะครับ เส้นที่ 2 คือ 21 ตัวนี้ผมขอเป็นสี แดงแล้วกันนะครับ สีแดงและกด apply to first indicator data นะครับ EMA method เป็น exponential กดโอเค เราได้แล้วนะครับ นี่คือ indicator หน้าตาของ indicator และระบบที่เราจะใช้เทรดทองคำในวันนี้นะครับ ถามว่าการเทรดเนี่ยเทรดยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อนๆดูนะ อันนี้ระบบเทรดไม่ยากไม่ยากนะครับ ถามว่าเทรดเนี่ยเทรดยังไงนะครับ สมมุติว่าผมจะ เทรด ดูนะเทรด buy ผมจะเทรด buy นะครับขออภัยเนาะ ผมจะเทรดจากโซนเนี้ย นะครับ มาถึงโซนเนี้ย จากนี้มานี้ นะครับ จะเข้าเทรดยังไง ตัวนี้กรณีเข้า buy เนาะ กรณีเข้า buy เนี่ยให้เลือกนี้นะครับ อย่างแรกเลย ดูเส้น moving average สีฟ้าค่า 50 กับเส้น THV 4 Coral เส้นนี้นะครับ ให้มันเป็นสีเขียว แล้วก็มันตัดกันด้วย ไม่ยากเนาะ ถามว่ามันตัดกันไหน ตัดกันตรงนี้ เห็นไหมครับ โซนที่มันตัดกันคือบริเวณนี้ ตรงนี้แหละครับ เป็นโซนที่เราจะพิจารณาเข้า buy นะครับ ด้านบนนะ ดูนะครับ มันตัดกันตรงนี้เห็นไหมครับ moving average เส้นสีฟ้าอยู่ด้านบน THV 4 Coral เส้นสีเขียวอยู่ด้านล่าง นะครับ ทีนี้ เราจะเข้า buy ตรงจุดตัดนี้เลยไหม คำตอบคือยัง ตัดแล้วยังไม่เข้า เพราะอะไรครับ เพราะ 1 ให้ THV 4 Coral เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวซะก่อน แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวโซนไหนก็จะประมาณโซนนี้ เห็นไหมครับ ผมขอเอาซูมชัดๆนิดหนึ่งนะครับ การเข้า buy เนาะ ตรงไหน ตรงเนี้ย ตรง เมื่อกี้เราดูตรงไหนขออภัยนะครับตรงนี้เนาะ นะครับ ก็คือตรงนี้ที่เราจะเข้า buy มันตัดกันตรงนี้เนาะ เรารอให้ THV4 Coral เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะครับ ทีนี้การให้ THV4 Coral เนี่ย เปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ย มันจะแม่นขนาดไหน นะครับเราต้องรอจังหวะยังไง ด้านบนเราได้แล้วนะครับด้านบนคือมันตัดกันตรงนี้ นะครับ THV4 Coral เปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วจากนั้นเรามาดูด้านล่าง เรามาดูด้านล่างนะครับ เงื่อนไขก็คือด้านล่าง RSI จะต้องลอยอยู่เหนือเลเวล 50 คือเส้นกลาง ทั้ง moving average แล้วก็ RSI นะครับ มันตัดกันตรงไหนครับตัดกันบริเวณโซนนี้ไหมครับ RSI กับ moving average มันก็ตัดกันเรียบร้อยแล้วแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะ ในช่วงที่มันเป็นสีเขียวในโซนนี้เห็นไหมครับ RSI เนี่ยมันดันตัดเส้น moving average ลงด้านล่างตรงนี้เห็นไหม นะครับอันนี้ยังใช้ไม่ได้โอเคนะครับโซนนี้นะคือยังใช้ไม่ได้ แล้วเราพิจารณาโซนไหน พิจารณาโซนตอนไหนครับตอน RSI มันขึ้นอยู่เหนือ moving average ทั้ง2เส้น และ moving average 10 กับ 21 มันตัดกัน แบบนี้ อยู่ด้านบนเหนือเลเวล 50ถามว่าโซนไหนก็จะประมาณโซนนี้ เห็นไหมครับ โอเคไหมครับดูนะ เพื่อนดูนะ ตรงนี้นะครับ RSI เหนือเลเวล 50 แล้วก็เหนือ moving average ทั้ง2เส้น นะครับตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเข้า ถามว่าทำไมไม่เข้าตรงนี้ มันเขียวๆเหมือนกันเลย มันดูด้านล่างเห็นไหมครับ RSI มันต่ำกว่า moving average เส้น 10 แล้วมันก็ลงมานิดนึงเห็นไหมฮะ แต่เส้น moving average ไม่ลงมานะครับมันอยู่ใน trend buy อยู่ นะครับแต่เราจะเข้าเนี่ยให้ RSI อยู่เหนือเส้น moving average ค่า 10 กับ 21 แล้วก็ให้มันตัดกันให้ดูด้วยเห็นไหมครับตัดกันตรงไหนเพื่อนๆดูนะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย RSI เหนือ level 50 แล้วก็ moving average 10 กับ 21 ตัดกันขึ้นด้วย เพราะนั้นโซนนี้เป็นโซนที่เราจะเข้า buy ก็คือแท่งนี้โอเคไหมครับ แท่งไหนครับแท่งเล็กๆเนี่ยเห็นไหมแท่งเนี้ย โซนที่เราเข้า buy เข้าตรงไหน buy ตรงนี้ นะครับ stop loss ตรงไหนตรง low ล่าสุด SL โอเคไหมครับ แล้วก็ออกตรงไหนออกตรงที่ เส้น moving average ค่า 50 กับ THV Coral ตัดกันคือออกตรงนี้เห็นไหม มาดูตรงนะ เข้าตรงไหนครับ เข้าประมาณตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้ ตัดกันออกเลยนะครับ ได้ประมาณ 27,320 จุดอันนี้เป็นทองคำนะครับอันนี้การเข้า buy นะครับการเข้า buy แล้วก็ การพิจารณาการเข้า sell เข้ายังไงนะครับ เข้า sell เนี่ยเข้าไม่ยาก เข้าเหมือนกันหลักการคล้ายกัน แต่จะเปลี่ยนจุดนิดหนึ่งนะครับ คือมันกลับด้านกันนั่นเองนะครับ อันดับแรกเราหาอะไรครับ moving average กับ THV4 ก็ตัดกัน โดยเส้น THV4 อยู่ด้านบน moving average เส้น 50 อยู่ด้านล่าง แต่ถ้า buy ก็จะกลับกัน moving average 50 อยู่ด้านบน THV4 Coral อยู่ด้านล่างนะครับ sell ก็ THV4 Coral อยู่ด้านบน moving average 50 อยู่ด้านล่าง อันนี้เงื่อนไขนะครับ พอตัดกันแล้วเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ ถามว่าตัดกันแล้วเข้าเลยไหม ยังไม่เข้านะครับ รอเข้าตรงไหน ด้านบนคือ moving average กับ THV4 Coral เนี่ย THV4 Coral กลายเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ส่วนนี้นะครับ แล้วถามว่าทำไมไม่เลือกโซนนี้มันก็เป็นแดงแล้วเนี่ยครับ ถามว่าทำไมไม่เลือกเพื่อนๆดูด้านล่าง เห็นไหมฮะ มันยังยืนอยู่เหนือเลเวล 50 อยู่เลย มันถึงเข้าไม่ได้ โอเคไหมครับ ถ้าเข้าได้เป็นยังไง เพื่อนๆดูโซนนี้นะ เนี่ยโซนนี้มาดูด้านล่างเห็นไหมครับ เห็นอะไรไหม มันต่ำกว่าเลเวล 50 นั่นเองนะครับ RSI ต่ำกว่าเลเวล 50 และ Moving Average ก็ตัดกันด้วย 2 เส้น เส้น 10 กับ 21 โอเคไหมครับ ดูนะ โซนนี้เนี่ยเริ่มแรกเห็นไหมครับ แท่งเนี้ยมันกลายเป็นสีแดงแท่งเนี้ย แต่ด้านล่าง moving average ตัดกัน แต่ RSI เนี่ยลงมาเหนือเลเวล 50 แต่ยังไม่ชัด มันจะชัดประมาณช่วงไหนครับ ช่วงนี้เห็นไหมช่วงนี้ช่วงแท่งเล็กๆเนี่ย ช่วงนี้นะครับ moving average ตัดกัน RSI ในเลเวล 50 ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าได้นะครับ ถามว่าเข้าได้ช่วงไหน ก็เข้าช่วงนี้ เห็นไหมฮะ เพราะ RSI level 50 อยู่ต่ำกว่า level 50 ตรงนี้ แล้วก็ 2 เส้นนี้ moving average กับ THV 4 Coral ก็เป็นสัญญาณที่ดีเข้าได้ แล้ว stop loss ตรงไหนตั้งด้านบนเป็น SL มองซ้าย แล้วก็ high ล่าสุดมองด้านซ้ายนะครับ ออกตรงไหนง่ายๆ ก็ออกตรงที่มันตัดกันนี่แหละครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะทีนี้เรามาดูนะครับ เราออกเข้าตรงไหน เข้าประมาณตรงนี้ ออกตรงไหนครับ ออกตรงนี้ มันตัดกันแล้วก็ออก เนี่ย ก็จะได้ประมาณกี่จุดครับ 19,930 กว่าจุด อันนี้วัดคร่าวๆเนาะ การเข้า sell ยากไหมครับ แต่ทีนี้เข้า buy เข้า sell แล้วเนาะ เราจะเลี่ยง sideway ยังไง เอาละทีนี้นะครับ จะเลี่ยง sideway ยังไง เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ sideway เนี่ยมันจะมีลักษณะอย่างหนึ่ง เพื่อนๆดู เนี่ยถ้ามันเป็น buy มันตัดกันอย่างนี้ไหมครับ ช่วงนี้เราจะไม่เข้าเพราะว่าสีมันยังไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะเข้า buy เห็นไหมฮะ แล้วถามว่ามันเป็น sideway ยังไง ถ้าจะให้แม่นๆเนาะ ลองตีกรอบดูก็ได้นะครับ ตีกรอบดูนะครับ ด้าน บน นะครับแล้วก็ด้านล่าง โอเคไหมครับ ถ้าเพื่อนๆตีกรอบดูเนี่ยเพื่อนๆจะรู้นะครับว่ามันเป็น sideway ถ้าจะเข้าได้ประมาณโซนไหนครับนี่ มันทะลุ sideway มามันก็ลง sell มาเลยอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็เป็น sideway แล้วก็มองอีกอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้โดน เราเข้าใจผิด มันตัดกันก็จริงแต่เรามองเลเวลด้านล่างเห็นไหมครับ เนี่ย มันยังอยู่ใต้เลเวล50แล้วเข้าโซนนี้เข้าได้หรือเปล่า นะครับ เข้าโซนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้เพราะอะไรครับ มันตัดกันก็จริงแต่แท่งเทียนดูนะครับแท่งเทียนเหล่านี้ เพื่อนๆดูให้ดี มันมีแนวโน้มอะไรครับแนวโน้มต่ำลงเห็นไหม เนี่ยแนวโน้มต่ำลง และ RSI ก็อะไรครับ RSI มันก็แรงต่ำลงด้วยเห็นไหมครับตรงนี้ เราพิจารณา RSI ประกอบร่วมด้วยนะตรงนี้นะครับ แล้วถามว่าโซนนี้เข้าได้ไหมเข้าได้แต่มันยังไม่เลยแท่งแนวต้าน ถ้าเข้าได้ก็ออกประมาณโซนนี้เห็นไหมฮะออกประมาณโซนนี้แล้วมันก็ลงอีก อันนี้มันเป็น sideway ต้องเทรดแบบแนวรับแนวต้านสั้นๆนะครับถ้าเป็น sideway แต่ถ้าเป็นเทรนตามที่ผมกล่าวมา เพื่อนๆถ้าเข้ายังไงครับเข้าตรงไหน โซนนี้ นะครับถ้าโซนนี้เหนือเลเวล50ก็โซนนี้เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเข้าก็จะเข้าประมาณนี้ SL ด้านล่าง SL ถามว่าออกตรงไหนออกตรงที่มันตัดกันมันยังไม่ตัดก็ยังไม่ออกนะครับ ลืมบอกไปอีกเทคนิคนึงเพื่อนๆดูนะ ในการออกนะครับ การออกง่ายๆตี trend line ก็ได้เห็นไหมครับตรงนี้ ตี trend line เนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนที่ออกก็อยู่ประมาณนี้ นะครับเนี่ยตีง่าย หรือเราตี trend line แบบนี้ก็ได้เอาเนื้อหรือเอาหางก็ได้แบบนี้นะครับเนี่ย ถ้ามันทะลุ trend line มาอย่างเงี้ยเราก็พิจารณาออกซะอันนี้ยังไม่ทะลุเนาะนะครับ พิจารณาออกซะก็ไม่ยากการตี trend line นะครับ การเข้าออกเนี่ยก็นี่ก็เหมือนกัน เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้จะเข้าจะออกเนี่ยปลายไส้เห็นไหม พอมันทะลุ trend line มาก็อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับเราก็ออกพิจารณาออกได้ นี่ก็เป็นการเข้าการออกอีกแบบนึงเนาะนะครับ การดี trend line แบบง่ายๆผมว่ามันก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวแหละเห็นไหมครับ เข้า buy ออกอะไรพวกนี้ นะครับ เพื่อนๆดูอันนี้เป็น sideway ดูนะ เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันจะลงแท่งเทียนมันก็ยังอยู่ระหว่างตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะครับเห็นได้ใส่กับมุ้งมิ้งเลยไหม มันยังไม่ชัดเลยว่ามันจะไปไหนมาไหนนะครับกำลังมันยังไม่มี ตัวนี้เหมือนกันเข้า buy ส่วนไหนครับส่วนนี้ เพราะว่ามันอยู่ในเลเวล50นะครับ เข้า buy ตัวนี้ stop loss ตรงไหน stop loss ตรงนี้ SL ออกตรงไหนออกโซนนี้ ก็ได้กำไรนะ ผมว่ากำไรทุกไม้นะยกเว้นดู sideway ครับ ต้องดูแม่นๆนะตัวนี้เนี่ยเทรนจะดี แต่ sideway ก็ดูได้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ การเข้า buy ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ มันจะเป็น sideway อยู่ช่วงหนึ่ง นะครับ ถามว่ารู้ทำไมว่าเป็น sideway ถ้าตีแนวรับแนวต้านจะรู้นะครับ แล้วก็ การตีเส้น trend line เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ถามว่าตียังไงก็ ตีโซนเนี้ยเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้บางทีก็ตี ตรงเนี้ย ถ้ามันออกทะลุกรอบใดด้านหนึ่งก็ ถ้ามันทะลุด้านเนี้ยเราก็ sell ถ้าทะลุด้านนี้เราก็ buy แค่นั้นเอง นะครับ แต่อย่างหนึ่งสำหรับมือใหม่เทรด Forex อันนี้ต้องบอกว่ามือใหม่เนาะตัวนี้นะครับมือใหม่ การเทรด Forex เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปสำหรับมือใหม่ เพียงแค่เราขยันหนึ่ง back test นะครับแล้วก็หาระบบที่มันเหมาะกับตัวเอง ที่ผมเสนอมาเกือบเกือบ100ระบบลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ แต่สิ่งสำคัญประเด็นหนึ่งในเมื่อ คุณมีระบบเทรดที่เหมาะกับตัวคุณแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับ อย่าเทรดตลอดเวลาหาคู่เงินเฉพาะคู่ใดคู่หนึ่งที่มันเหมาะกับจริตของเรานะครับเหมาะกับนิสัยสันดานของตัวเองเนี่ยเอาให้มันแม่นนะครับ เอาให้จากกลายเป็นนิสัยเขาพูดคำหยาบนิดหนึ่งกลายเป็นสันดานเลยก็ว่าได้ ให้อยู่กับคู่นั้นเนี่ยให้มันเป็นคู่ชีวิตของเราเลยนะครับแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมของกราฟ backtest อะไรบ่อยๆ ไม่ใช่ว่างมงายไปเรื่อยๆนะครับคือการเทรดเนี่ย มันไม่มีอะไรที่แบบสำเร็จรูปมันขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนรู้มันมากเท่าไหร่แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ผม ประสบการณ์ผมมาเนี่ยนะครับคืออะไรครับ สมาธิเป็นสิ่งสำคัญสติสมาธิคือ การเทรดทุกครั้งเนี่ยอย่าโลภ การเทรดแต่ละไม้ให้มี stop loss จำกัดความเสี่ยง management เงินให้ดีนะครับ และท่านจะอยู่ในตลาดนี้แบบอยู่รอดอย่างสง่างาม แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าคนไม่ management เงินไม่มี stop loss ส่วนใหญ่ก็ มันจะไม่ค่อยเหลือพูดง่ายๆมันจะออกจากตลาดนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักเทรดมือใหม่มือเก่าก็ค่อยว่ากันนะครับ ลองนำระบบนี้ไปปรับใช้ดูในการเทรดทองคำนะครับคืนนี้ก็ดึกแล้วก็ขอลาตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ